เรื่องจัดอาหารถือเป็น ความสม่ำเสมอเป็นสำคัญนะอย่าให้หนักให้เบาตรงไหนตรงไหน ความเสมอภาคนั่นแหละคือความเป็นธรรม จะมากจะน้อยให้เสมอภาคเป็นธรรม ที่มากมีแต่มากที่น้อยมีแต่น้อยใช้ไม่ได้นะ ให้เสมอภาค มีมากมีน้อย กินด้วยกันเป็นสุขถ้าเสมอนะ ถ้าไม่เสมอไม่เป็นสุข
พ่อเจ้าคะ ถวายทองคำ1 บาทวันที่10วันที่หลวงปู่มั่นนะเจ้าค่ะ ถวายบูชาพระคุณหลวงปู่มั่นวันที่ 10เจ้าค่ะ
มัน เข้า
1 บาทแล้วก็เงิน 1,000เจ้าค่ะ
อ๋อ นะ
ของลูกน้องคุณแอดนะคะฝากมา
ฮะ
ลูกน้องคุณแอดฝากมานะคะ คุณแม่ก็เสียก็เลยขอทำบุญ1,000กับถวายผ้าเจ้าค่ะ
ไอ้จากจังหวัดใดนี่
Where you from? Malaysia. มาเลเซียมาจาก
มาเลเซีย
อ๋อ
มาเลเซีย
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 อ่า
อ๋อ มาเลเซีย สองสามคน มาเลเซีย
You welcome.
เอาว่านี้ว่าที่เท่าไหร่
วันที่8เจ้าค่ะ
อ๋อแปดพระหัตถ์
เจ้าค่ะ
พระพฤหัสคน เก้า วัดเรานี่แย่งตลอดเจ้าพระนะในวัดนี้แย่งตลอด ผู้ที่ขออยากว่าพระภาวนา ก็ลำบากเหมือนกัน เพราะทางนี้มันแย่งไปรับ ลำบากนะ วัดนี้เป็นวัดภาวนา มาตั้งแต่เริ่มมาสร้างวัดที่นี่ สม่ำเสมอเรื่อยมา อะไรจะหลุดจะขาดจะลด ไปบ้างอะไรก็ตามส่วน การทำความเพียรภาวนานี้ลดไม่ได้บอก พูดจริงๆ เพราะเราไม่เห็นคุณค่าอะไร มากยิ่งกว่าจิตภาวนา ในหัวใจของผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จากนั้นก็กระจายเลยหัวใจสำคัญทุกคน แต่ไม่มีสิ่งที่มีค่า เข้าไปประดับมันก็มีแต่มูดแต่พูดเลวร้ายก็คือหัวใจ หัวใจเลวร้าย เพราะไม่ได้รับการอบรม นอกจากนั้นทางต่ำๆก็เสี่ยมสอนไป ให้ต่ำลงต่ำลง หาความสงบเย็นใจไม่ได้นะ ใจขาวเสมอ มันก็เหมือนผ้าขาวว่า คอยสืบทราบทุกอย่าง ผ้าขาว และสกปรกง่ายด้วย ติดง่าย ติดอารมณ์ต่างๆง่ายด้วย อารมณ์ สำคัญติดยากอยู่ ในเวลาฝึกหัดเบื้องต้นมักจะติดแต่อารมณ์ต่ำทราม สกปรกรกรุงรัง ผลของมันก็ทำใจให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย นั่น ผลของความสกปรก ผลของความสะอาดคือ ได้รับการอบรมมาจากธรรมก็สะอาดสะอ้าน สงบเย็น ใจยิ่งเป็นธรรมชาติที่ สำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการอบรม อบรมก็ต้องเอาธรรมอย่างอื่นไม่เป็นของคู่ควรกันกับใจ ซึ่งเป็นของเลิศเลอสุดยอดก็ได้ อย่างพระพุทธเจ้าถึงนิพพาน คือหัวใจสุดยอดจากการอบรมเต็มที่แล้วนะ ถ้าต่ำช้าก็ต่ำสุดยอดอีก เมื่อได้ถูกเสี่ยมสอนไปทางไม่ดี จึงควรฝึกฝนอบรมตนเสมอ อย่าให้เป็นไปตามใจชอบ ความชอบใจชอบแต่อย่างต่ำนะ อย่างสูงมันไม่ค่อยชอบ จิตใจมันก็ต่ำไปเรื่อยๆถ้าได้ฝึกอบรมในทางที่ถูกที่ดีก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ อำนาจของกิเลสนี้แม้รุนแรงมากนะ จะไม่มีอะไรชำระซักฟอก หรือทรมานกิเลส ให้หมดสิ้นไปจากใจได้นอกจากธรรมอย่างเดียว มีธรรมเท่านั้น อย่างอื่นไม่ได้เลย ต้องทำเป็นของสำคัญฝึกอบรม เวลามันพยศมันพยศจริงๆนะจิต ก็สิ่งเลวร้ายอยู่ภายในจิต พาให้จิตพยศนะ ตามธรรมดาของจิตก็ไม่พยศ แต่ สิ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องดีและชั่วทำให้จิตเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ดีสิ่งไม่ดีอารมณ์ไม่ดีเข้าไปเกี่ยวข้องกับจิตใจแล้วก็ทำใจให้ว่าวุ่นขุ่นมัว หาความสุขไม่ได้ จะอยู่ไป นั่งอยู่บนกองสมบัติเท่าภูเขาตัวเองก็ไปร้อนอยู่บนกองสมบัตินั่นแหละ ถ้าใจมีสิ่งเลวร้ายทั้งหลายเผาอยู่ตลอด ถ้ามีความดี ซึ่งได้รับการอบรมมาก็เย็นอยู่ที่ไหนก็เย็นเย็น เย็นอยู่ที่ใจนะ ไม่ได้เย็นอยู่ที่สถานที่ดินฟ้าอากาศที่ไหนเย็นอยู่ที่ใจ ที่รับการอบรมเชี่ยวสอนในทางดีและไม่ดี ทางไม่ดีได้รับการเสี่ยงสอนจิตต่ำลงผลแห่งความต่ำของจิตก็เดือดร้อนวุ่นวาย ผลแห่งความ ได้รับการอบรมทางด้านจิตใจก็สงบร่มเย็นสงบร่มเย็น เจือธรรมศาสนธรรม เป็นน้ำที่สะอาดสุดยอด ซักฟอกจิตใจน้ำนี้ ซักฟอกได้เฉพาะใจ ไปซักฟอกอย่างอื่นไม่มีความหมาย ถ้าเข้าไปซักฟอกใจแล้วมีความหมายขึ้นทันที ถ้าเรียกว่าธรรม ธรรมกับใจเป็นของคู่ควร และกิเลสกับใจก็อีกเช่นเดียวกัน เป็นของคู่ควรกัน แล้วแต่ผู้ รับผิดชอบในหัวใจตัวเอง จะคัดเลือกยังไง เข้ามาเกี่ยวข้องกับใจ ถ้าไม่คัดเลือกสุกเอาเผาจริงก็มีแต่ความเลวร้ายภายในจิตใจผลของมันก็แสดงความเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าได้รับการอบรมแล้วจิตใจก็เยือกเย็น อยู่ที่ไหนก็เย็นอยู่ที่ไหนก็เย็น อย่างที่เคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟังนี้ เราหาแทบเจ็บแทบตายความทุกข์ยากลำบากที่สุดคือการชำระกิเลส ในขณะเดียวกันก็เสาะแสวงหาธรรม ด้วยความภาคเพียรวิธีการต่างๆเวลาทุกข์มากจริงๆนะ มากที่สุด เพราะอำนาจของกิเลสมันหนาแน่น ให้หาความสุขไม่ได้ไม่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งนะ เวลาซักฟอก ฝึกสบายได้เข้าได้เข้าก็ดีขึ้นดีขึ้น จนถึงได้ขั้นได้พูดให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟัง จิตชนิดนี้ก็ไม่เคยคิด ก็เกิดขึ้นจากการฝึกฝนอบรม ที่ว่า นั่งอยู่นี่มันสว่างไสว ยืนอยู่ สว่างไสวครอบโลกธาตุนั่น ทางภายในนี่จ้า ครอบโลกธาตุ จนกระทั่งได้อัศจรรย์ตัวเองนี่ก็เคยพูดให้ฟัง เวลาเลวร้ายก็เลวร้ายที่สุด เป็นแต่ว่าไม่ได้พูดให้ฟังเพราะต่างคนต่างมีเต็มหัวใจ ก็ไม่ทราบจะออกมาอวดกันอะไรของเลวร้าย แต่ของดีนี่มีน้อยมาก จึงได้เอามาพูดเพื่อเป็นคติเครื่องเตือนใจได้ฝึกฝนอบรมตน เพื่อความเป็นคนดีจิตมีสง่าราศีภายในตัวเอง เวลาฝึกฝนอบรมมันถึงขั้นสว่างไสวแล้วมันสว่างไสวจริงๆจิต จนกระทั่งได้อัศจรรย์ตัวเอง โอ้โหจิตเรานี่ทำไมมันถึงได้สว่างไสว อัศจรรย์เอาหนักหนาเนี่ยแล้วอัศจรรย์ตัวเองทั้งที่กิเลสยังมีอยู่นะ มันก็ได้รับความอัศจรรย์ขึ้นมา จากผลแห่งการอบรม มันสว่างไสว เหมือนว่า จิตนี่มันว่างครอบโลกธาตุไปหมดเลยจิตดวงนี้ ทั้งที่กิเลสยังอยู่ได้เลย เราก็ยังได้รับความ อัศจรรย์จากตัวเองเพราะผลจากการเพราะการอบรมต้นเหตุคือการอบรม ไปยืนอัศจรรย์ลำพึงเจ้าของอยู่บนภูเขาก็วัดดอยธรรมเจดีย์นี่แหละที่มันเด่นวัดดอยธรรมเจดีย์นี้เด่น หลายพักนะ วัดดอยธรรมเจดีย์จึงเป็นวัดที่ไม่ลืมแล้ว เด่นที่อัศจรรย์ตัวเองทั้งที่กิเลสยังมีอยู่ก็อยู่วัดดอยธรรมเจดีย์ เด่นเวลาสุดท้ายก็วัดดอยธรรมเจดีย์ อยู่วัดนี่แหละวัดดอยธรรมเจดีย์ เวลามัน อัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆเนี่ย มันสว่างไสวครอบไปหมดจิตดวงนี้นะ ทั้งที่กิเลสก็ยังมีอยู่ จนได้ลำพึงตัวเอง อุทานขึ้นภายในใจ ว่าโถทำไมจิตเรามันจึงได้สว่างไสวเอานักหนา อัศจรรย์ เหลือประมาณว่างั้น เมื่อทำท่านกลัวจะหลงละสิ ท่านเตือนขึ้นมาเลยเป็นคำเป็นคำนะขึ้นมาในใจเหมือนคนพูดให้ฟังฟังพูดอยู่ในใจ ขึ้นเป็นคำเป็นคำถ้ามีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวภพนี่คือตัวภัย ยังไม่ใช่สุขที่แท้จริง ทั้งที่เราก็ชมเชยตัวเองว่าเป็นความสุขความมหัศจรรย์เพราะจิตนี่มันสว่าง ครอบภูเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ แล้วทำท่านก็เตือนขึ้นมาถ้ามีจุด มีต่อม แห่งผู้รู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวภพก็คือจุดแห่งความผ่องใส แห่งความสว่างไสวนั่นแหละ เวลาเราจะรู้ก็ไปรู้ที่ภูเขาลูกนี้อีกแล้ว ต่อมนั้นขาดสะบั้นลงไปนี่มันจ้าข่าวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นคือ จุดมีต่อมแห่งผู้รู้ผู้รู้นี่ทรงไว้ซึ่งความ เศร้าหมองความผ่องใสความมหัศจรรย์ หรือความ ทุกข์ร้อนต่างๆอยู่ที่ใจ เวลาฝึกฝนอบรมแล้ว ถึงขั้นที่อัศจรรย์ตัวเองก็อัศจรรย์เหมือนกันนะ อัศจรรย์ที่มันสว่างไสวเอาซะ จนเหมือนว่าครอบโลกธาตุนู่นนะมันว่างไปหมด นั่นยังไม่หมดนั่นกิเลสยังไม่หมด มันก็ยังได้รับความมหัศจรรย์ ตามกำลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเรา ทีนี้เวลามัน อัศจรรย์เต็มที่มันก็เป็นที่นั่นแหละภูเขาลูกนั่นแหละ จ้าขึ้นมา ข่าวดีแล้วบดเลย ไม่มีที่ไหนที่ไหนที่ว่าจุดมีต่อมผู้รู้อยู่ไหนไม่มี จ้าทีเดียวครอบโลกธาตุเลย นั่นที่นี่หมดแล้วหมดจุดหมดต่อม ไม่มี จ้าเอาเลยทีเดียวจิตดวงนี้ เป็นธรรมทั้งดวงเรียกว่าเป็นธรรมธาตุแล้ว นั่นจิตเวลาเลย เต็มที่แล้วถึงขั้นเป็นธรรมธาตุ หรือนิพพานทั้งเป็น ธรรมธาตุก็เรียก อยู่ภายในใจใจดวงนี้แหละเป็นธรรมธาตุได้ เวลาฝึกเต็มที่สุดขีด แห่งการฝึกหมดทางที่จะ ขวนขวายอะไรอีกแล้วนั่นแหละ เป็นธรรมธาตุแล้ว จ้าเลยเจ้า นี่แหละการฝึกจิตใจ ถ้าไม่ฝึกปล่อยให้ไปตามบุญตามกรรมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ที่ไหนเมืองไหนประเทศไหนโลกใด ที่หาความสุขในใจมันไม่มีนะ นอกจากผู้บำเพ็ญธรรม ถ้าผู้บำเพ็ญธรรมมี สุขก็สุขกับสิ่งเหล่านั้นเหล่านี้ คอยจะหลุดจะพัดตกพากจากเจ้าของไป ได้นั้นมาอันนี้เสียไปได้นี้มาอันนั้นหายไป อยู่อย่างนี้ตลอด ตกขึ้นมาค้างแล้วตกไปตกไปหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้นะ เวลาความสุขที่แน่นอนก็คือใจ เวลากิเลสตัวเป็นกฎอนิจจัง ขาดสะบั้นลงไปหมดแล้วมันก็จ้าเลยทีนี้จ้าละหมด ไม่มีอะไรหายสงสัยนะ จิตเวลาฝึกได้ให้เต็มที่ ฝึกอย่างนั้นแหละ ฝึกได้เต็มที่ ไม่มีคำว่าทุกข์ภายในหัวใจ หมดโดยสิ้นเชิง ทุกข์ในหัวใจเขาถ้าผู้สิ้นกิเลสคือตัวมัวหมองมืดตื้อหรือตัวเป็นภัยสิ้นสุดลงไปจากใจแล้ว จิตนี้จ้าตลอดเวลาเรียกว่านิพพานเที่ยง หรือธรรมธาตุอยู่นั่นแหละ นั่นแหละถึงที่ขีดสุดขีดแล้วจะเพิ่มอะไรอีกก็ไม่ได้ จะเอาอะไรออกก็ไม่ได้เพิ่มก็ไม่ได้เรียกว่าพอดี แบบอัศจรรย์จิตของจิตที่ได้ฝึกฝนอบรมเต็มที่แล้วเป็นอย่างนั้น ขอให้พากันฝึกบ้างนะ จะเจอที่ใจ หาความสุขจะไปเจอที่ไหนไม่มี หาความทุกข์ก็เหมือนกัน ทุกข์ไม่หาแต่มันก็มีอยู่เพราะเราชอบเสาะแสวงหาสิ่งที่ให้เป็นพิษเป็นภัยให้เกิดความทุกข์มันก็เกิดความทุกข์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราเสาะแสวงหาความดีงามมันก็มี ความดีเข้ามาประดับใจของเราให้สง่างามขึ้นบ้าง และสง่างามมากขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่งที่หาที่ต้องติไม่ได้ นี่หลักการฝึกจิตเป็นของสำคัญแต่การเข้ามาอยู่ในวัดในวาอย่าไปเสาะแสวงหาโทษผู้อื่น ให้ดูโทษเจ้าของ ใครมีนักโทษทุกคนเรานี่ ในวัดนี้เป็นเรือนจำของนักโทษ กิเลสบีบบี้สีไฟอยู่ด้วยกันทั้งนั้นนะ นี่แหละเรือนจำ ของผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในหัวใจ มันหนักบีบผักบี้ของมัน พออันนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วจ้าเลยไม่มี คำว่าทุกข์ในหัวใจไม่มีตั้งแต่กิเลส ตัวสร้างทุกข์ให้ได้ขาดสะบั้นลงไปเท่านั้นไม่มีหมด คำว่าทุกข์นี้ไม่มี กิเลสเท่านั้นพาสร้างทุกข์ ถ้ากิเลสขาดลงไปแล้วทุกข์ก็ไม่มีหมด โดยสิ้นเชิง พระอรหันต์ท่านจึงไม่มีทุกข์ทางใจไม่มี หมดโดยสิ้นเชิง ถ้าว่าเป็นสุขก็เป็นบรมสุขเสีย ไม่ใช่สุขธรรมดาเราสุขของผู้สิ้นกิเลส ผิดกับสุขทั้งหลายที่มีอยู่ทั่วโลกดินแดน ความสุขของผู้สิ้นกิเลสนี่ผิดมาก นี่ความสุขอันนี้จะมีเฉพาะผู้สิ้นกิเลสเท่านั้น ผู้ไม่สิ้นไม่มีความสุขพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทรงความสุขอันนี้ตลอด เรียกว่านิพพานเที่ยง เที่ยงอยู่ที่ใจ ไม่มีวันใดที่จะก่อทุกข์ขึ้นมาภายในใจให้มีลักษณะแม้หงุดหงิดก็ไม่มีหมด ไม่มีเลย จ้าอยู่งั้นตลอด นั่นแหละจิตที่ไม่มีอะไรเข้าไป ทำลายเข้ามากีดขวาง แล้วจ้าอยู่ ตลอดเวลาอันว่านิพพานเที่ยง ก็คือธรรมชาตินั่นแหละ ฝึกให้ดีฝึกจิต ได้ที่จิต ซึ่งเราฝึกดีแล้วนั่นแหละ ไม่ได้จากที่ไหนนะได้ที่จิต ที่พูดให้ฟังนี้ ไม่ได้พูดธรรมดานะถอดออกมาจากหัวใจมาพูดนะ พูดด้วยความ เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วจึงนำมาพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ไม่ได้มาพูดทั้งเราก็ร้อน ทั้ง เราก็เป็นฟืนเป็นไฟสอนผู้อื่น เพื่อให้เป็นความสงบร่มเย็นนี่มันยากอยู่นะ ให้เจ้าของสิ้นสุดดังพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สอนโลกท่านไม่มีอะไร ท่านสอนด้วยความสิ้นสุดของทุกข์ทั้งหลาย จากกิเลสที่สิ้นซากลงไปแล้ว หมดโดยสิ้นเชิง นั่นแหละ สิ้นกิเลสแล้วก็สิ้นทุกข์ถ้ายังมีกิเลสมากน้อยทุกข์ก็ยังไม่ เพราะกิเลสตัวสร้างทุกข์ ยังมีอยู่มากน้อยความทุกข์จะมี พออันนี้สิ้นลงไป โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกข์ไม่มี นั่นไอ้พากันฝึกฝนอบรมจิตใจให้ดี นั่งดูใจ ดูใจตัวเองอ่ะ มันมีแต่อยากคิดอยากปรุงอ่ะทั้งวันทั้งคืน มันอยู่ไม่ได้นะจิตดวงนี้ ชอบคิดชอบปรุงที่สุดคือใจ อยู่ไม่ได้แต่เวลาถึงเข้าถึงขั้นสงบ เป็นจิตเป็นสมาธินี่ความคิด มันรำคาญเนี่ย มันเป็นขั้นๆนะ เวลาจิตกำลังฟุ้งซ่านรำคาญไม่ได้รับการอบรมนี้ไม่ได้คิดอยู่ไม่ได้ อยากคิดอยากปรุงอยากรู้อยากเห็นทุกอย่าง แต่เวลามันเข้าสู่ความสงบแล้ว ความคิดปรุงเป็นเรื่องรำคาญใจ นั่นแหละเรียกว่าสมาธิเต็มภูมิ ความคิดความปรุงเป็นเรื่องรำคาญใจแน่วทั้งวัน ได้นั่น นี่เรียกว่าจิตเต็มภูมิ ของความสงบ จากนั้นกับปัญญากระจ่างแจ้ง คิดค้นขึ้นมาแก้ไขสิ่งที่มันเป็นตะกอนนอนก้น สมาธินี่เป็นตะกอนนอนก้น ที่ฝุ่นที่ฝอย ของไม่ดีมันอยู่ก้น มันนอนก้น พอเอานั้นออกหมดแล้วทีนี้หมด ไม่มีอะไรเหลือ ทีนี้แสนสบายแล้ว ทำอย่างนั้นมันเห็นในใจของเจ้าของผู้ฝึกฝนอบรมเลย มันมีตั้งแต่เรื่องยุ่งตลอดเวลาภายในใจหาความสุขไม่ได้นะ เราจะหาความสุขในดินฟ้าอากาศ ทั่วประเทศเขตแดนไม่มีมีอยู่ที่ใจ เพราะความทุกข์มันมีอยู่ที่ใจ ให้พากันอบรมใจ เมื่อใจหมด เหตุปัจจัยที่จะ วุ่นวายแล้วมันก็ดับของมันหมดเลยเรียบไม่มีเหลือ ไปที่ไหนเป็นสุขตลอดเวลาพากันจำไว้นะ วันนี้พูดเพียงเท่านี้แล้วพอ 8:30 แล้วไปแล้ว ไปก็ไปทำประโยชน์ให้โลกนั่นแหละไม่ใช่
หลวงพ่อคะขอโอกาสค่ะ
เหรอ
ที่บอกว่าจิตสว่างเนี่ยนะคะ คนหนึ่งแต่ละคนเนี่ยต้องสามหนหรือเปล่าคะ
เหรอ
ต้องสว่างสามหนหรือเปล่าคะ
อะไร
ไอ้แต่เวลาทำไปแล้วก็จิตสว่างเนี่ยค่ะ ต้องได้ถึงสามหนหรือเปล่าคะ
สามอ่ะ
สามครั้งค่ะ
อ๋อ โอ้ยรับข้าวมาได้เลยเรา อย่ามาว่าอะไรสามครั้ง จิตสว่างก็รับข้างมาได้จิตบัวบอกก็รับข้างมาได้ มันฟัดกันอยู่นั่นแหละเข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าเวลาไหนทางกิเลส แข็งขึ้นจิตก็บัวบอกเวลาจิตมีทางด้านธรรมะแข็งขึ้น ทางจิตใจก็สว่างสวายขึ้นก็บัวบอกก็เบาไปไปแล้ว
ค่ะ
จนกระทั่งบท ความมัวเมาเรานั้นบทคือกิเลสทำให้มัวเมา บทไปโดยสิ้นเชิงที่จ้าเลยตลอด นั่นแหละท่านว่านิพพานเที่ยง คือจิตบททีบท ไม่ว่าบทที่จะได้ใดขึ้นที่ว่าสมมุติไม่มีตกค้างอยู่ภายในจิตเลยนั่นแหละสว่างแท้เข้าใจเลย
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อเจ้าขาคณะผู้ร่วมบุญบูชากัณฑ์เทศน์ด้วยเช็ค 10,000 บาทเจ้าค่ะ
อะไร
แล้วก็เช็ค 10,000 บาทบูชากัณฑ์เทศน์เมื่อกี้นี่เจ้าค่ะ
วะ
แล้วก็กฐินมาจากคุณสุดาอีก 1,000 แล้วก็ทำบุญกฐินวัดร่วมบุญกฐินวัดโพธิสมพรกับหลวงพ่ออีก 2,600 จากคณะคุณสุวิมลศรีวัฒนชัยเจ้าค่ะ
10,000 บาท เดี๋ยวแล้วก็จะให้พร ไปเลยไปส่งของโรงพยาบาลต่างๆนะวันนี้ไปโรงนั้นวันนั้นไปโรงนั้นโรงพยาบาลต่างๆไปส่งทุกโรง เมื่อวานเลยไป ขับตะกร้าเลย คือไปเป็นวางระยะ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 กัน ไปรอแล้วไปรออย่างนั้น แล้วไปแล้วก็ให้โรงละ 20,000 20,000 โรงพยาบาล ให้โรงละ 20,000 20,000 ไปทุกโรง ของก็เอาไปเต็มรถ เป็นแทนโรง ในโรงพยาบาลแต่ละแห่งละแห่ง แล้วก็มอบของปัจจัยให้ 20,000 20,000 อย่างนั้นทุกแห่งไปแล้วไปทุกวัน สงสารเอาไง มันมีแต่ความสงสารเลยในใจดวงนี้นะ เพราะฉะนั้นอะไรจะมีอยู่ในมือมีไม่ได้นะเอาด้านความเมตตาสงสารปัดออกหมดเลย ไม่มีไม่ได้นะ ความใจดีทีเดียวเรียกว่าขาดสวัสดิ์ไปเลยไม่ปรากฏพูดให้ชัดเจนแล้วไม่มีเลยในจิต มีแต่ความเมตตา ปัดกวาดออกหมดเลย ความตนีทีเหนียวนี่ไม่มี นี่ถึงเวลามันหมดหมดอย่างนี้แล้วความตนีไม่มีเลย เหลือแต่ความเมตตาเมตตานี่กวาดมีเท่าไรกวาดออกหมดเลยกวาดออก กวาดออกหมด แต่ความตนีนี่มันกวาดเข้านะ กวาดเข้า ความเมตตานี่กวาดออก มีเท่าไรกระจายออกหมดเลย แต่เป็นความตนีสีเหนียวเห็นจะได้จะเอานี่อะไรมีแต่จะเอาจะเอาตายแล้วก็ไม่ได้ก็ อะไรแล้วกองกันอยู่ แล้วความ กว้างขวางนี่เบิกกว้างไปหมดเลยเป็นอย่างนั้น มีแล้วนะอันนี้ให้พรมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
หมดแล้วนะ
เจ้าค่ะ
หมดแล้วให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพ โรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโน สุขังภาลัง อะไรลุกละไปละ เราก็จะไปทำงานของเรา นี่8:30กว่าจะได้ออกก็9 โมง กว่าจะได้ออกไปแต่ละแห่งอย่างนั้น9 โมงมาแล้ว ได้
ทองคำได้1 บาทครับผม
แล้วก็เอาอะไรเอาหมดแล้ว เอาทางไหนเนี่ย มันมีอินโดนีเซียบ้างที่ไหนบ้างจำไม่ได้ ถามผิดไปเรื่อยๆมันต้องถามมาจากทางไหนล่ะ หาคนที่ไม่รักเราละ ไอ้เจ้าไม่รักเรา แล้วไปเองอะ ไปละวิ่งไปลุกไปละ